สบายดีพี่น้อง เนี่ยพันธุ์เดียวกันกับมังข่อยเลย พันธุ์เดียวกันกับข่อยปลูกอยู่เฮียนเลยพี่น้อง แม่มาซื้อหยัง
ซื้อมังหุงว่าตามพี่น้อง
เออ ไหนๆก็ได้มาแล้วเนาะ
แม่พักคนละภา
ครับ พักร้านประจำพี่น้องเอ้ยมาซื้อตามอ้ายแล้วเนี่ยแหละ <laughs> ร้านประจำเออ ร้านประจำน้องมน
ก็เอามะนาวนั้นค่ะ มะนาวเบิดละสบ
เปิดต้นหอมอ้ายแล้วงามพอดีเลยพี่น้องเอ้ย คือพอซีนเลยป่ะเนี่ย ผักซี่ผักหยังเราสดชื่นไอ้แม่เขาเจ้าขายซีนอยู่ไหนเจ้าจะเอาอีบ่
ที่อยู่ร้านคุณนะ
เออโอเค ตอนนี้ตลาดเพื่อนขั้นในมาดอกพี่น้อง
ประเทศก็ต้องเอาด้วยเพื่อนเฮารถ
เออ ตอนนี้เพิ่นยังขั้นได้ขายคักช่วงแรกนะช่วงแรกนี่คือคักเลย ตอนนี้มันยังขั้นได้มีปันใด เราต้องลิลลี่กินอะไรลิลลี่ <laughs> ยังไม่รู้เลย มันตอนนี้มันก็ได้ขายนะส่วนว่าที่ขายจากโมงกันไปเนี่ย
สี่โมงสามโมง
สี่โมงสี่โมงสามโมงหมดเนาะป้าทางคนมีมันเกาหลีพอไหมน้องคนนั้นมัน
ลูกใหญ่
ตอนนี้ท่านแม่กับท่านมนกับท่านลิลลี่ กำลังพากันเรียกดูแตงโม แตงโมก็มีหลายไซส์หลายขนาดลูกใหญ่ลูกน้อยลูกกลางด้วยพี่น้องแล้วก็มีการเคาะดูด้วยนะ เซียนมนมีรายการเคาะด้วยว่านั่นไงบ่าวเพชรถ่ายให้ดูมีทั้งหกสิบห้าสิบแปดสิบบาทพี่น้อง หวานหวานเออแม่ค้าน่ะก็คุยดีมีความสุขพี่น้อง แล้วอารมณ์ดีแล้วบอกไปน้ำแล้วก็หัวไปน้ำแม่หมอนกับหัวน้ำสาวมนกับหัวคุยกันถือขวานก็เลยซอยลูกหนึ่งพี่น้องเลย ว่าเอาลูกเท่าไรล่ะข้อยก็ลืมถามลูกเจ้าบาทอะไรแม่ซื้อมน
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทเนาะตอนนี้สาวมนก็อ่อนซ้อนแตงโม อ่าแม่หมอนแล้วก็ซื้อมาถ่ายคลิปเล่าละ เนี่ยจะหน่อยเวลาดีๆอันอากาศดีแล้วก็พาแตงโมกินคุยกับพี่น้องแหละจักหน่อยตามสไตล์เล่าละพี่น้อง ซื้อแล้วล่ะก็ทอนเงินมา
ครบห้าหมู่เลย
อืมโอ้คักแล้ว อันนี้ก็ เออมีหอดเท่าแม่จะว่าขึ้นอยากว่าจะเคยเฮ็ดกินอยู่ นี่เมนูแบบนี้นี่แม่เนี่ยเฮ็ดนะ เมนูบ้านๆเท่า
ปล่อยนะเห็ดบ่เป็น
เท่าหรือว่าขี้กระลืนน้ำโอแมนคนละอย่างเราเรียนได้ซื้อแล้วครับเท่าก็คือเท่าพี่น้องเลย สาหร่ายอีสานเนาะเงือดเขียดน้อยโอ้ยเขียดน้อยแต่หักแต่ว่า ออม เขียดน้อยเขียดใหญ่มีหมดพี่น้องเลย เงือดไข่มดแดงเบิ่งได้ได้ไหม ก่อนนะ
เอาไปก้อย
ก้อยเนาะครับหาปลาคอใหญ่มาใส่ อ่า ปลาหมึกพี่น้องวันนี้
บ่มีใครครับชุดนี้
ชุดนี้บ่มีไข่พี่น้อง
ครับผม แต่กำลัง
ก็สด
พึ่ง
สด
โอ้
สดๆขึ้นมาครับผม
ดีเนาะ
สดสดเลย สดคาโกนี่ก็ลอยน้ำ
เอาบ่เอาบ่
สดคาโกนี่ก็ลอยน้ำในทะเลมันอะไร
ไปจับเอาเองนะ
<laughs> สดกว่านี้ก็ไปจับเอาเองนั่นแล้วเออ ไม่เอาวะ โอเคได้เนาะ ครับครับครับ งามปลาหมึกไอ้เรางามมีดี คุณแม่ก็จี้เขาอยู่นี่นะแม่เนาะ มันมันจะว่าเอาว่าบ่นี่
อยากบ่ล่ะ
เอาเอาซอยแม่จักอันสองอันเนี่ย
แล้วก็
อืม เพราะว่าเราเล่นกับไฟเลยแม่ <laughs> เกลียดร้อนๆเออ เอาสองอันพ่อแม่พ่อได้พ่อได้มีแห้งข้อ
แซ่บได้เขาจีคุณอ่ะ
ครับ เออแทบแล้ว เห็นแล้วทนอยู่กับไฟอยู่ผู้เดียวแล้วเนาะ คนอื่นเพิ่นเย็นหมดเด้
แม่
โอ้
เจ้าเดียว
ครับครับเออครับแม่ขายดีๆนะแม่เด้อ เออ มีเงินทอนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเขามาซื้อมาแลกยังไกล เออ งามเนาะพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักซื้อมันพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องมาแล้ววันนี้
มารับร้านสาว
มารับหลานก็มาหมดสุคนเลยมื้อนี้
ไปเที่ยวข้างนอกก็เลย
เออแม่นครับ มามาลงมานะ พอยืนทาโดนแล้วนี่นะ
เราใส่ทำไมล่ะรองเท้าคู่นี้แม่บอกว่ามันใส่แล้วมันใส่ไม่ได้แล้วเนาะ
พี่น้อง มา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 ออกมาเร็วๆขึ้นขั้นใด
ถึงขั้นนี้แล้วเนาะ
ขึ้นขั้นนะแม่บ่ไปไปเรื่อยไปเฮ้าพี่น้อง พี่น้องหลังจากมาตาภาพเมียไปรอตลาดหาซื้อแนวมาเฮ็ดคลิปแล้วแล้วก็
เขาคือเหลือสำนีบนังคุยเขา
สาวมนว่าเอาข่อยคือจะกินโอ้เพิ่นสิกี้นางไปเฮ็ดหยังก่อน
สิแกงผักขี้เหล็ก
โอ้
จีสนัง
เอ้ยเขาเลยเห็นมันกี้นางเขาเลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
สิจีสิจีหนังทุบแล้วก็แซ่น้ำใบมะแรงสิอ่อมผักขี้เหล็กให้กินจ้า
เออต่างคุยกัน
พี่น้องก็ไม่ได้กินผักขี้เหล็กโดนแล้วเนาะจ้า
อืม
บ้านได้คีบเขาคือไปตะลุโตนแท้
ฟ้าวเฮ็ดเด้อจักหน่อยก็สิมี อันผู้ใหญ่มาเล่นนำข่อยเด้ต้องฟ้าวตามน้ำแต่งตัว
ผู้ใหญ่มาจากทางไหน
ก็พี่น้องข่อยนี่ล่ะเพิ่นสิมาคุยเวียกคุยงานธุระธุรัง
อยู่ในมุกนี่เหรอคะ
ผู้ใหญ่อยู่ในเมืองมุกนี่ล่ะ
โอ้
เพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นมีแขกพิเศษเด้อต้องพานถูเรือนถูซานเตรียมน้ำเตรียมในไว้
ได้เลยค่ะเดี๋ยวให้ลิลลี่จัดการ
แขก แขกผู้มีเกียรติแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดอยากเห็นก็ไปเบิ่งในเฟซก็ลงไว้แล้วผู้ใหญ่ท่านนั้นล่ะแล้วก็ปิดหน้าเพิ่นไว้ให้ผู้เจ้าเดาเอา
แม่น
<laughs> สำหรับคน เอฟ ซี ดีๆข้อยสิให้เห็นอยู่ดอกแต่ตัวโยงนี่มันสารแหน่เขาบ่อยากให้เห็นหน้า
ให้มันอกแตกตายมันอยากรู้ว่าเป็นใครมาหา
อืม เดี๋ยวมันจะไปหาสืบสวนอีก <laughs> เออ
สืบรู้อ่ะสืบไปสืบมาเจอของแท้ระวังเด้อ
อืม
เดี๋ยวเจอของแท้ระวังนะจ๊ะ
ท่านผู้ใหญ่ใจดีข่อยเพิ่นสิมาเล่นนำ
ผู้รักผู้ใหญ่นี่แหละ
รักผู้ใหญ่ข่อย
อืม
อันข่อยก็เลยว่าอื้อคันเพิ่นมาข่อยสิบ่ได้ถ่ายคลิปเด้เพิ่นมาจากเพิ่นสิมาจักชั่วโมงบ่รู้ข่อยเลยว่าโอ้ยงานของข่อยเจ้าไปกี้หนังข่อยในถ่ายคลิปบอกกับพี่น้องนั่นหรอก
คำว่าฮักของสุดท้าย จ้า
เออเดี๋ยวผมเฮ็ดให้ครับเดี๋ยวกี้หนังอันหวานจะหน่อยก่อนแม่
นางเข้ม
เอาหนังเข้มหรือหนังหวาน แม่ เตรียมตัวอาบน้ำแล้วจังหน่อยผู้ใหญ่ใจดีกว่าชิมาเล่น เตรียมเรียบร้อยแล้วบ่ ครับครับครับแต่ว่าเพิ่นมาเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
แต่งตัวสวยๆนะ
เฮาให้เกียรติเพิ่นบ่ถ่าย
เปิดมาจากอเมริกาพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมาจากอเมริกาพี่น้อง เพิ่นอยากมาเห็นมาเล่น
จะมาเล่นน้ำ มาจากอเมริกาพุ่นเด้
ยังบ่โดนเพิ่นอาจสิกลับแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เลยว่าอยากมาเห็นเฮียนเห็นซ่านอยากมาเล่นนั่งเล่นพี่น้อง ข้อยก็ดีใจอยู่ตั้งแต่ข้อยเห็นเฮียนหลังนี้ครั้งแรก โลอันผู้ใหญ่ใจดีข้อยเคยมาเล่นจักคนแล้วว่าหนึ่งกับพี่สาวข่อยเนาะตอนมาวันเกิดตะกี้เนาะ แล้วก็สองเล่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ส่วนพระในบ้านข่อยก็มาหมดทุกคนแล้วทั้งอีพอทั้งแม่หมอนมาหมดแล้ว
อีพอมาตอนไหนวะ
เอาอีพอมาปีที่แล้วเด้เรามาเล่น ตอนน้องข้าในติดแอร์
อีพอแล้วมาอยู่ติ
มาเทียหนึ่ง
เหรอ
ตอนน้องข้าในติดแอร์เนี่ย ป้าแล้วมันจะกินได้บ่ล่ะนั่นน่ะ
ได้เดี๋ยวไปถูก
โอ้ทุบออกกันบ่อย่างนั้น
พาไปถูก
ไปไปไปทุบพี่น้อง อืม ใส่นครซอเจ้าดิ เถียงนาน้อย เพิ่นว่ามนเอ้ยพ่ออยากไปเล่นแล้วเป็นผู้ชายเลยพี่น้อง
ได้เลย
เออพ่ออยากไปเล่นพ่ออยากไปเบิ่ง
มันอยู่หมองเศร้าเจ้า
มองโยมองเศร้าเจ้ามันเป็นจังไดอันเฮียนสีเหลียงเจ้าพ่ออยากไปเบิ่งว่าซั่น <laughs> เอามาเบิ่งเอามาเบิ่งแต่พ่อเห็นหรอก
เขาคือจังว่าให้ลูกพ่อแท
เขาก็ยังว่าแท้ดอก
้
เพิ่นเป็นผู้รักผู้ใหญ่เอาเด้อพี่น้องแล้วก็ หกสิบเจ็ดสิบแล้วเนาะ
แล้ว
เป็นรุ่นพ่อรุ่นปู่เฮาแล้วล่ะมาเล่น เพิ่นหักน้องมนหักแม่หมอน อยากมาเล่นนำ
บินมาจากอเมริกาพุ่นนะ
ข้อยขออนุญาตแล้วได้ว่าข้อยลงเฟซได้บ่พ่อลงโลดแต่ว่าเฮาบ่อยากเอาหน้าเราออกเนาะ
อืม
เฮาก็เหลือโตนเพิ่นเนาะเลยปิดหน้าเพิ่นไว้ คนบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากมาเล่นนำล่ะ ก่อนพ่อสิบินครับพ่อก็สิไปเล่นนำมาแล้ว บาดนี้เว้าไปว่ามามามื้อนี้เลย ที่แรกนัดพ่อกันอยู่ทางนอกพุ่นเด้เนาะแม่เนาะ
แม่
ผู้ข่อยก็ ละบ่ง่ายๆเนี่ยนัดพ่ออยู่อเมซอนล่ะที่ผู้ข่อยไปกินเนาะแม่เนาะ
แม่
บัดนี้ จังไดบุตัดสินใจแล้วได้อยากมาเล่นนำ อืม ที่แรกผู้ข่อยก็ย้านคือกันล่ะคือข่อยเว้าล่ะข้อยก็บ่กล้าเอาเรามาเนาะแม่เนาะ
อืม
บาดนี้เอาไปมาแล้วเอาคุยกันโดนน้ำมันใจกันเนาะล่ะ ไปก็ไปต่อพ่ออันดอกเออจังไดพ่อเข้าไปเด้อ เราก็มาคุยเวียกคุยงานกับเพื่อนพะนำเนาะ
อืม
อืม พอแต่เรามาแล้วก็มีเพื่อนมาขี่
เขาจะออนรถเราพี่น้องเลย
ขี่รถกันมาวุ่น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 มีแต่รถเบนซ์พี่น้องเอ้ย
เอ อตะ มีแต่เบนซ์มีแต่บีเอ็ม
เออเพิ่นจะจังเว้านำข่อยครับ
ตาสะอ่อน อืม
เพิ่นจะจังเว้านำผู้ข่อย
พอเราว่าหยอกพอนั่งได้บ่เบนได้เลยสิไปไสพอจะพาไปเที่ยวอ่ะ
โอ้ย
มันว่าหยอกเรา
<laughs> เออ อันอยู่แล่นเข้ามาสามสี่คันหมู่เรามีแต่เบนซ์มีแต่บีเอ็มพี่น้องเอ้ย
อืม
ข้อยก็ยังว่าอยู่ว่าเออเพิ่นจะจังเว้านำเฮาม่วนเอ้ยหั่นน่ะ
เอาค่ะเพิ่นเห็นคลิปเนาะคนมันหมักเนาะบ่ได้เกี่ยวเด้
เออ พ่อน่ะมาเล่นน่ะพ่อคิดพ้อสมัยพ่อตะกี้แล้วว่าเนาะ
อืม
เห็นหมู่เจ้าไปหาแนวอยู่แนวกินลุยขี้ตมตะกี้พ่อก็ผ่านนั่นมาคือกันนั่นล่ะ เราก็ว่า นี่พ่อก็เลยสิเรามานัดคุยหยังเพิ่นเฮาก็บ่ได้ฟังเพิ่นคุยกันดอกแต่ว่าข้อยได้เว้าให้แต่ฟังแต่ว่าข้อยอ่อนซ้อนตอนเพิ่นขี่รถบึ้มบึ้มบึ้มเข้ามาเนาะเรียงกันเนาะ
ดีแต่ว่าเราคนมุกดาหารคือกัน
อืม แต่บ่ต้องไปสืบเลาดอกพี่น้องเพราะว่าเลาบ่ได้เล่นฮอดเฟซ เพิ่นบ่เล่นดอกผู้เฒ่า เพิ่นเบิ่งแต่ YouTube สำหรับผู้เพิ่นดีๆเพิ่นก็บ่เป็นหยังดอกอันซุมบ่ดีนะกูอยากรู้จักกูอยากไปสืบไปสวนนั่นนะ <laughs>
สืบก็เจอของแท้ละมึง
เออ เพิ่นบ่ได้กัน เป็นขี้ร้ายคือข้อยเด้อ
อืม
อืม ถ้าเพิ่นบ่แน่จริงเพิ่นบ่บินไปกับอเมริกาปานว่าเล่นดอก
แม่น เอาไปแช่ก่อนเด้อบัดนี้
อืมเอาใส่เบิ่งแหน่บัดนี้ อืมเอาพี่น้องคลิปนี้เขาก็อยากบอกให้พี่น้องแต่ว่าข้อยบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องต่างว่าคุยกันเนาะ
จ้า
แต่ละคลิปลาก่อนครับ
สวัสดีค่ะ